พี่น้องของไก่พารวยครับ มื้อนี้นะครับแอดกสิพาพี่น้องของไก่พารวยนะครับ ไปติดตามกับ เอฟ ซี ใจบุญนะครับ พี่น้องหรือว่าปู่ดำนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับเพิ่นได้ฝันนะครับ ได้ฝันว่าเห็นพระอาจารย์สงวนนะครับ ไปบอกหวยนะครับ ผมเจ็ดหนึ่งนี่แหละประมาณประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง แล้วงวดแล้วงวดนี้นะครับ เพิ่นก็ฝันอีกแล้วครับ พี่น้องฝันว่าพระอาจารย์สงวนนะครับ ไปบอกหวยเพิ่นอีกแล้วนะครับ พี่น้องว่างวดนี้นะครับสิเป็นตัวใดหรือว่าสิจังใดนะครับ พี่น้องหรือเพิ่นฝันว่าจังใดแน่นั่นแล้วเพิ่นสิมาแจ้งความฝันให้เฮาฟังนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทางวัดของพระอาจารย์สงวนนะครับ พี่น้องแอดก็ได้มีโอกาสมาทำบุญนะครับ มาถวายภัตตาหารพระอาจารย์ช่วงเช้านะครับแอดก็เลยนำบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้ได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องว่าว่าบรรยากาศยังเป็นจังไดนะครับ ทางขึ้นเขาทางขึ้นหาเพิ่นนะครับ พี่น้องฮะเป็นบรรยากาศร่มรื่นคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะพี่น้องคอยสังเกตเบิ่งนะครับว่างวดนี้นะครับ เอฟ ซี ใจบุญเพิ่นสิฝันลักษณะนี้สิสิแม่นคืองวดก่อนบ่นะครับ ผมสิเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ว่าสิเป็นพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์สงวนนะครับ เพิ่นได้ไปหาแล้วก็ได้ไปบอกหวยหรือว่าบอกเลขคือเก่านี่แหละครับ พี่น้อง พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ ผมว่าสิเป็นจั่งใดนั้นกันทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้แนวทางในการตัดสินใจเลือกหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องเนาะพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามของช่องไก่พารวยก็กดติดตามนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับแอดก็สิได้นำหาตัวเลขตัวหวยนะครับมาฝากกับ เอฟ ซี พี่น้องของเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเฮานะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะกดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนี้แหละครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องช่วงนี้แอดก็สิให้พี่น้อง เอฟ ซี ของไก่พารวยครับไปติดตามรับฟังในการแก้ความฝันหรือว่าฝันของ เอฟ ซี ใจบุญหรือว่าปู่ดำนี่แหละครับเพิ่นสิฝันเพิ่นสิว่าจั่งใดแน่นะครับเพิ่นสิเป็นลักษณะใดนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณนะเบิ่งฟังนะครับ ในการรับชมรับฟังกันนะครับ พี่น้องเอาสำหรับช่วงนี้นะครับ พี่น้องเนาะเราไปฟังกันเลยนะครับครับผม
ได้ยินข่าวว่าฝันเกี่ยวพระอาจารย์ไปบอกอีก
จ้า
ที่ว่า
<laughs> ฝันดีดีเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่าเล่ามาสันกันไอ้เขาอยู่บ้าน
บ่
สันจังหันอยู่บ้าน
ค่ะ
จ้ะไอ้ก็เลยว่า เอ้าอาจารย์ อาจารย์นั่นคือได้มาพี่อาจารย์ฮู้จากบ้านหนูในความฝันน่ะถามเล่า
ค่ะ
เพิ่นเลยว่า ไอ้เอาอันพระอาจารย์ก็จะมาสันเขาว่าซั่น
ค่ะ
เชิญพระอาจารย์มาบ่แม่นบ่ว่าซั่น
ค่ะ
หนูอันอันหนูมีแต่อันตั้งจิตซื่อๆเด้อาจารย์บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าอ่านิมนต์มาจังซี่นะเอาจิตนิมนต์ได้เราเลยว่าจังซี่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้าบัดนี้เพิ่นเลยหนูก็ต้อนรับเนาะอ่ะ
ค่ะ
ต้อนรับหาหยังเอ่อให้ให้ใส่จังหงจังหันให้พระอาจารย์นั่นสั่นเนาะจ้า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าอดเอาเด้อใกล้ใกล้สิใกล้สิวิตลา
ค่ะ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เบิดหนี้เบิดสินพระอาจารย์ซอยแล้วเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เอานี่ของดีเพิ่นสันเขาแล้วเพิ่นเลยเอ่อสนทนาธรรมนำหั้นนะ
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าเอานี่ของดีพระอาจารย์เอาตะกรุดมาให้เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
จ้ะในความฝันน่ะของบัดดีใจ
ค่ะ
ดีใจว่าได้พระได้ตะกรุดกับพระอาจารย์แล้วว่าอุ้ยอาจารย์หนูหนูดีใจและหลายหลายหนูแฮงบ่มีเงินเอ่อบูชาก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
จ้าโอ้ยหนูคือมีบุญวาสนาอันหลายแท้หนูได้กับพระอาจารย์ก็เว้าเพิ่นเลยว่าอาจารย์น่ะซอยอยู่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
อาจารย์ซอยอยู่เอานี่ว่าซั่นแล้วก็เป็นตะกรุดสามดอกเรียงกันจ้ะ
อืม ค่ะ
อยู่แต่ว่าเอาใส่พานมาให้
อ๋อ ค่ะ
พานเงินเพิ่นสันเข้าแล้วนะเพิ่นเลยยกพานให้
ค่ะ
เอานี่มารับเอาว่าซั่นเพิ่นก็เอาบ้างให้หนูก็เลยเหลียวเมิงอยู่ในในพานน่ะ
ค่ะ
เพิ่นละว่าเอาไปเอาไปใส่ให้มันเบิดหนี้เบิดสินละว่าจังซี่
ค่ะ
อาจารย์สิซอยละว่าหนูก็เลยเอาพานน่ะยกขึ้นมาเมิงในความฝันของของตั้งใจว่าจะเมิงตะกรุด
ค่ะ
ว่าก็ของน่ะบ่เคยเห็นตัวจริงเคยเห็นแต่อยู่ในอ่าคลิปในอหย่างไง
ค่ะ
จ้ะก็เลยจากเมืองตัวจริงก็เลยเอาขึ้นมาเมืองจ้ะในตะกรุดนั่นตะกรุดที่ทับอยู่นั่นผัดมี
ค่ะ
ผัดมีเพิ่นเขียนไว้เพิ่นเขียนไว้เอ่อหกศูนย์
ค่ะ
จ้ะแต่เป็นเลี่ยงลงมาเป็นสองตัวหกศูนย์อยู่เทิงแล้วก็หกเจ็ดอยู่ข้างล่าง
อ๋อ หกเจ็ดติ
จ้ะ จ้าหกศูนย์กับหกเจ็ดจ้า
อ๋อค่ะ
เพิ่นเรียกมาเพิ่นก็เลยว่าเอานี่พระอาจารย์ให้ว่าซั่น
ค่ะ
เอาไปใส่หนี้ใส่สินให้มันเบิดว่าซั่น
อืม
อ๋อพระอาจารย์นี่สิมาอันสันเขานั่นอีกเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าให้อดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์สิมาหาอีกแล้วว่าจังซี่
ค่ะ
จ้าก็ควางก็เลยหูเมื่อจ้าว่าเพิ่นกลับไปเลยหูเมื่อจ้า
อืม ค่ะ
เลยตื่นขึ้นก็เลยว่าอุ้ยฝันเห็นพระอาจารย์อีกแล้วเลยว่าจังซี่คือดีแท้หั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยว่า
ซึ่ง ตรงกันคืองวดว่างหั้นเนาะ
โมวะ จ้ะ
ตรงกันคืองวดว่างหั้นเนาะ <chuckles>
เอาตรงอีกแล้วบ่
ตรง ตรงกันแบบ แบบบ่ทันพระอาจารย์ปล่อยให้แต่หกตัวเดียวนั่นเด้ <chuckles>
อ๋อ จ้ะ
<laughs> อา
จ้ะ จ้ะกะจังจังขับเมืองเนาะว่าพระ
น่ะ <chuckles>
เพิ่นจะปล่อยที่ว่าเป็นคู่น่ะตัวใดจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่านุชกะนุชกะสิอ่านเอาอีกอยู่ว่าถ้าถ้าในสองคู่นี่พระอาจารย์ให้
ค่ะ
เขาอีหลีก็ให้พระอาจารย์ไม่ยับให้อีกคือจังหวัดที่แล้วนะนะ
ค่ะ
จ้าเพราะว่างวดที่แล้วหนูตั้งจิตว่าถ้าถ้าที่พระอาจารย์ให้น่ะเอ่อมันเข้าหรือว่ามันเป็นจังใดนะให้พระอาจารย์มาบอกให้แน่จังซี่นะ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็มาบอกอีหลีเพิ่นก็เลยที่ที่เราความฝันให้พี่ฝันฟังอ่ะล่ะว่า
ค่ะ
เอ่อของพวกนี้ค่ะมันได้เข้าแล้วมันหลุดยากจังซี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ก็อยากก็ก็ฮ้องก็สิรออีกจังซี่นะรอรอมึงว่าเอ่อความฝันนี่เพิ่นเพิ่นจะให้จริงบ่แล้วก็สิรอว่าพระอาจารย์นี่เพิ่นปล่อยตัวเลขมาจะจะตรงคือจังหวัดที่แล้วบ่จังซี่นะ
อืม ค่ะ
จ้าแล้วก็สิตั้งจิตเอาอีกจังซี่นะว่าเอ่อเลขที่เพิ่นให้น่ะมันจะเข้าบ่จังซี่นะ
ค่ะ
จ้ะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นย้ำให้หนูเด้
ค่ะ
จ้ะเพิ่นมางวดที่แล้วเพิ่นมาขอเข้าห้องน้ำเด้พี่ฝัน
ค่ะ
จ้ะเพิ่นขอเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นก็เข้าไปในห้องน้ำ
อืม ค่ะ
จ้ะเพิ่นเข้าไปในห้องน้ำแล้วเพิ่นก็ออกทางประตูอีกประตูนึงเพิ่นไหม
อ๋อ
เข้าประตูนึงจะออกอีกประตูนึงเพิ่นไหม
อ๋อ ค่ะ
จ้าหนูก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋เลขก็ออกจังซี่นะเพราะว่าพระอาจารย์ออกได้
อ๋อ ค่ะ
อ่าโดยโดยที่บ่ได้ออกทางประตูเก่าจังซี่แหม
อืมโดยที่บ่ได้อันนั้นติ <chuckles>
จ้าเพิ่นเพิ่นลอดออกได้เลยจังซี่แหมลอดออกจากประตูได้เลยจังซี่นะ
อืม ค่ะ
หนูก็เลยมีความมั่นใจว่าเฮ็ดจังได๋ก็ถือเลขเด้อจังซี่นะ
ค่ะ
จะงวดงวดนี้หนูก็มั่นใจว่าในสองคู่นี่มันน่าจะเข้าเพราะอีหยังติดเพราะว่าพระอาจารย์มาสันเข้า
อืม ค่ะ อ๋อ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าในในมื้อนั้นน่ะหนูฝันเห็นพ่อหนูก่อนว่าพ่อหนูจะมาทำบ้านให้แล้วเพิ่นขอกินข้าวอะนะ
ค่ะ
จ้าเพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวพ่อจะหากินเองก็ของเก่าติ๊บข้าวอิหยังให้เพิ่นแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยมีความมั่นใจว่ามันเป็นคือจังหวัดที่แล้วได้กินข้าวได้สันข้าวจังซี่นะ
ค่ะ
จ้าหนูก็ว่ามันมันน่าจะเข้าจังซี่นะในความรู้สึกของของก็มีได้แต่เข้าคู่นึงอะ
อืม ค่ะ
จ้าหรือว่าอาจคือหกหกของเพิ่นอาจจะเข้าคือคือจังพี่ฝันว่าเออ
ค่ะ
หกห้าจังซี่นะ
แม่น เพราะว่าคือจั่ง
จ้า
อั่น อั่น นุชฝันงวดที่แล้วแม่นบ่ ฝันฝันว่าเพิ่นมาไปบอกเจ็ดหนึ่งเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ซึ่งพี่ขึ้นไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกห้าเจ็ดหนึ่งจั่งซี้นะ พี่เลยว่า เออ มันตรงกัน
จ้า
มันแล้วมันก็ออกพร้อมจั่งซี้นะ บัดนี้งวดนี้ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ให้วิ่งมาก่อนแล้วคือหก
จ้า โอ้โห
ค่ะ
จ้า
อันนี้ไอ้ เอฟ ซี ก็ฝันว่าพระอาจารย์ไปบอกหกมีคือกันจั่งซี้นะพี่ก็เลยว่าอื้อมั่นใจอยู่จั่งซี้นะ
จ้าจ้าแต่ว่ามันหันเป็นหกศูนย์น่ะคือคือจะเรียกมาเลยจะเรียกลง
อืม ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวโนตจะเขียนเขียนแล้วก็ถ่ายรูปไปให้มึงเดี๋ยวถึงบ้านฉัน
ค่ะ
อ่าเขียนให้แบบใดก็จะเป็นกระแทกในเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นก็ว่าให้สัมมนาไอ้สัมปทานศีล
ค่ะ
เอ่อให้จะวิทย์แล้วเพิ่นว่าให้เฮ็ด
อ๋อจ้ะ
เพิ่นว่าให้เฮ็ดทุกคืนเดี๋ยวก็วิทย์เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เออหนูก็หนูก็ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่พระอาจารย์เอ่อเอ่อทั้งแฟนหนูทั้งหนูเฮ็ดอยู่ก็เลยว่าจังซี่เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเดี๋ยวก็วิทย์อดเอาว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เอ่อเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเสียงเล่าน่ะคือจังอยู่ในคลิปเลยเด้
ค่ะ อืม
แบบว่าเสียงก้องก้องเออ
ค่ะ ทั้งๆที่บ่ทันได้เห็นกันจักเทื่อแม่นบ่
อ่าทั้งๆที่บ่เคยเห็นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุยคุยคือจังแบบว่าหนูเป็นลูกศิษย์เพิ่นผู้หนึงจังซี่นะ
ค่ะ
จ้ะเพิ่นคุยนำหนูแบบว่าคือจังเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเอ่อเพิ่นคอยช่วยเหลืออยู่จังซี่นะจ้ะก็เลยว่าโอ้คือบุญตายแท้หั่นดอกฝันเห็นสองเทื่อแล้วหั่นดอก
โอ้
แต่ว่าในจิตของควางน่ะก็ก็ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาอยู่จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าว่าถ้าถ้าถ้าพระอาจารย์เอ่อที่ที่บอกว่าจะซอยหนูอีหลีจังซี่นะ
ค่ะ
พระอาจารย์มาบอกหนูอีกเนี่ยเด้อจังซี่งวดที่แล้วมันซื้อบ่ได้จังซี่นะซื้อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซื้อไปเขาก็คืนจังซี่ได้ก็ได้น้อยจังซี่นะก็เลยก็เลยจุดธูปบอกกันเพิ่นเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็ถือศีลหลายพรรษาแล้วเนาะจ้ะเฮาเว้าอยู่
แม่น
เพิ่นอาจจะรู้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะก็เลยว่ามันน่าจะแม่นจังซี่นะก็ทำ
อืมค่ะ
อีก จะถามมึงอีกว่าพระอาจารย์จะให้เฮามาตัวใดจังซี่นะ
ค่ะ ก็เบิ่งเพิ่นจับคู่ให้ก่อนเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าจั่งใด
ถ้าถ้าตรงก็จัดได้เลย
ค่ะ เหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะ
นะถ้าถ้าตรงก็จัดได้เลยบ่ต้องรอย้ำเลย
ค่ะ ค่ะ แม่น <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเต็มก่อน
ค่ะ
คือว่า เดี๋ยวมันจะหาจัดบ่ได้
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะ นั่นก็บ่อันนี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ตัวที่ติดหกก็แทบสิบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ หาเบิ่งลอตเตอรี่แผงใดก็ได้
แม่นแม่นแต่ว่า
ค่ะ
มื้อเช้านี่หนูไปเอาหกเจ็ดว่าสิเอาหกศูนย์หกศูนย์บ่มีแหม
อ๋อ ติ
จ้ะ
อืม
ว่าติดติดหกนี่หายากอีหลี
ค่ะ
แต่ว่าเอ้าเลขอิหยังคือนั่นหมดไวแท้ดอก
อัน จ้ะ อัน อันนี้ก็คือความ ความฝันเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วฝันมันตรงเลยเนาะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ออกหนึ่งเจ็ดข้างล่างเลยตรงๆ
จ้า
บัดนี้ก็ฝันมาแบบลักษณะแบบนี้
จ้า
ค่ะ ก็คง คงสิ สิ สิให้โชคอยู่ดอกเนาะ โชค
จ้า
คงสิให้โชคอยู่
จ้า จ้าก็
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่ลองลองเอ่อพิจารณาเมืองว่าเอ่อความฝันนี้มันจะเข้าคือจังหวัดที่แล้วนี่บ่ก็ให้
จ้ะ
เอฟ ซี ของเมืองแล้วก็ล่อของพระอาจารย์ว่าที่พระอาจารย์ให้มันจะตรงกันบ่
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ของปู่ดำที่ว่าจะมาอีกคู่หนึงก็อาจจะเป็นเอ่อวันพระขึ้นขันคู่อีกจังซี่นะ
ค่ะ จ้ะ
จ้ะจึงได้ก็เอา เอฟ ซี นี่ก็เอาเลขความฝันที่ฝันเห็นพระอาจารย์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ